เขาใส่แค่นี้ใช่ไหม
เอาไม่รู้เธอทำยังไงก็ทำอย่างนั้นเธออยากกินยังไงก็ทำอย่างนั้น อ้าว เราหิวยังไงเราก็ทำอย่างนั้นเองนอนนี่มาดูได้นี่ว่าทำกินยังไง
พอมันเหมือนน้ำพริกน้ำปลาหวานจิ้มเอา
<laughs>
เดี๋ยวว่า
เราไม่ต้องเลียนแบบเขาดอกเราหิวเราชอบยังไงเราก็ทำอย่างนั้น ถ้าเท้ายำขนมจีนกันจ้ะ โหใส่ป๋องสองป๋องเลยนะหนุนวางก่อนให้พี่ขมิ้นทำ
อันเนี้ย มีปลาหมึกด้วย
ก็ชอบไหมชิมอ่ะ ชิม ไม่ อ่ะ โยโย่
ไป
เกมเอามะนาวมาให้เนอะมึงเอามะนาวมาแค่สองอัน มีอีกเอาถือ
ว่ามะนาวกินตั้งมาก มะนาวกินร่วงไป ตั้ง เต็มต้น
ใส่แค่น้ำอีกได้ไหมแต่ว่าเอาตอนไว้
ก็แล้วแต่
ตามกับแม่ครัว
ปลาป๋องมีเยอะ
เอาตอนไว้ให้เธอน่ะ
ไม่
ขนุนกินแล้วได้ป๋องหนึ่งหนุนคนเดียวด้วย
หมดด้วย
ก็ใส่ไปหมดนั่นแหละ
ใส่
เทินเปิดตั้งสองป๋องเลยเว้ยนาจีเก็บไว้ยำ
นี่แหละยำสิ
หนูไม่ต้องทำหรอกให้พี่ขมิ้นทำรอกินอย่างเดียว
ไม่เจอหรอก
เขาเป็นเชฟ
ไม่อร่อย
ขมิ้นไม่มา สองอันนี้
น้ำอะไร
ครัวแล้วแต่เธอ
ใส่อะไรกัน
อันนี้น้ำเชื่อมเลยเนี่ย ใส่แทนน้ำตาล
ใส่ผงชูรสอีกเดี๋ยวนึง
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
เมื่อกี้
อันนี้น้ำตาลเด้อกระปุกทำไมไม่ใช่กระปุกคนละอย่างมันจะได้จำได้ไหม
มันมีมดด้วย
น้ำตาลทรายขาวกับ ผงชูรสคือกันจริงๆ
อย่าใส่น้ำตาลนะมึงจะใส่
เอาไว้ด้วย
อ่ะเชฟก้อย
มี เอาไว้ด้วย
เชฟก้อยนั่งลง ทำเชฟก้อยทำเป็นไหมเนี่ย อ่ะชิม เป็นไง
อร่อยแล้ว
<laughs> หลอดไหมเนี่ย
ไม่ละเราเข้าใส่นี่ก่อนใช่ไหม
นี่ใส่หมดนั่นเลยโอ้โหมาถามเลยเจ้านั่นจิเป็นนี่ไง
ไม่กัน
หิวยังไงชอบยังไงก็ทำไปเลยบอกแล้ว
ขอซื้อมาหน่อยดิ เอาใส่อีกเหรอ
โอ้ยเนี่ยก็กินไปหมดแล้ว โอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ขนมจีนต้อง กิโลนึงจะหมดเลย ทำมากนะกินไปหมดเสียดายของกินหมดไหมน่ะ
น้องว่ามุด
ไม่ต้องใส่ข้าวคั่วเด้อแม่ว่าไม่ชอบ
น้องว่ามุดเอาใส่อีกก็ได้ดิ
โอ้ พอแล้วไม่ต้องหรอกพอแล้วแค่นั้นแหละ
ใส่นี่ด้วย
เดี๋ยว
อย่าให้ลุงนบมาชิม
ยำขนมจีน
ครัวแล้วแต่ทุนครัวแล้วแต่เธอลุงนบรอท่องสิ ลุงนบรอกินนะ รอกินนะโอ้ย โอ้นี่ก็อร่อยแล้วอร่อยแล้วเว้ยทำไมอร่อยเขาไม่ทำให้กินอีกหรอก
ใส่ปลาหมึกด้วยไหม
นี่เขาก็จีพัดมีอีก
แม่ทำไมปลาหมึกเป็นยังไง ที่แต่มันนุ่ม
อันนี้ปลาหมึกกรอบ นี่เอง อ่ะชิมเลย ให้ลุงนบเป็นตัวประกัน พอแล้วพอแล้วอยู่คนมากนะแม่ว่ามันจี ใส่ผักยี่หร่ายัง
ไม่มี
อยู่ในถังนะก้อยผักยี่หร่าที่ป้าหั่นไว้วานเนี่ย เป็นไง รสชาติ คือบ่
ไม่มีความเผ็ดเลย
มีความเผ็ดอู้บ่ต้องใส่เผ็ดดอกแม่กินเผ็ดบ่ได้ เธอเผ็ดเธอก็เอานั่นน่ะพริกใส่ปากไปเลย
คอยเอาใส่ทีหลัง
เออ
เสร็จ ได้จะไปทำอะไรต่อ
พอยัง
ฮะ
พอละอร่อยอยู่
อร่อยเลยใช่ไหม ครัวแบบบ้านๆบ้านๆจริงๆอันนี้ แม่ครัวก็ยองกิน <laughs> โต๊ะเตก จะถึงจักทีแม่ในยีราเนี่ย
มา
ต้องใส่เยอะนะมันแพง <laughs> เวลาเราปลูกนะ ขายก็แทบจะไม่ออก เวลาเราหยุดปลูกเท่านั้นแหละ แพง พะยะค่ะ พอแล้วเนี่ย
เขาได้
ไป
เควีบายเลย
ย่างพริกต่อจ้ะ
นอนกับพี่ก้อย
นี่พริก
นอนกับพี่ก้อย
เขามีคนบอกเลยเขาไม่ได้บอก
โน่นอีก
วันนี้เขาเรียน ไม่เชื่อไปถามครูอ่ะ น่ากินไหม ครั้งแรก
มา ครั้งแรกในชีวิตเนี่ย
ใช่ต้องพี่แม่ทำ
ลูกหมา
ไม่เห็นเขาทำใน TikTok
คนเราก็ต้องฝึกทำเองเลยใครเขาจะทำเป็นตั้งแต่ในท้อง หิวอะไรเราชอบกินอะไรเราก็ทำไปเลย ถึงไม่เหมือนเขาก็ช่างกันเราชอบกินนะ
อุ้ยนุ้น ผมมาเขาไปแล้ว น้ำน้ำ น้ำ
พอเราว่าให้มันติดกระทะให้มันติดหม้อมันก็ได้ดอกไม่ต้องเสียดายปานนั้นดอก
ไม่เสียดาย
ให้มันติดเบิ่งก็ได้
นี่ไง นี่ไม่ติดเลยแหละ ของอร่อย
แน่ใจเหรอ
ใช่
ทำเองกินเองขี้แตกเอง
อร่อยเอง เดี๋ยวหนูไปโอ้ยมันนั่งเรียกแกมาไหมล่ะนั่นน่ะ
เล่นโทรศัพท์อยู่ หนูจะเก็บไปขอ เก็บไปขอ
อันนี้แม่ถ่ายใช่ไหม
เห็นไหมล่ะ
ไม่เห็น ไม่ต้องใส่พริกจ้ะแต่มะนาว
หนูยิบมือก็ได้ ห้ามกินน้ำนี่ เขาให้แม่เกคนเดียว
ดูก็หนู
มาเขามาก่อน มา เขามาก่อน
อืมอ๋อ
เอานั่งกินดีๆในชามเขาเธอ
มาก่อนเขามา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
อ้าว กินข้าวกับปลากระป๋องแต่เช้าแล้ว ถึงก็กี่ น่ะยำน้ำจีนนะ อร่อยฮอตเลยทีนี้
โอ้
ฝีมือหลานสาวเลยนะ พอเลี้ยงได้อยู่แล้ววะ
เอาน้ำจางมาได้
ยำขนมจีนไม่มีน้ำยา
โอ้
ยำขนมจีนนี่เข้าไปกินเล่นไม่ใช่ไหม เล่นกินกับเขาเลยนะ
โอ้โหคุณยิบไอ้
หมอป้า หมอกามหมอป้าแม่
ไม่ใช่
ครับ
เมื่อคืนฝนตกอย่างแรงน่ะไม่ยอมถ้าเอาแหไปหวานนี่คือจีแบบ ได้ปลาเลยเนี่ย
ไม่เอา
หึ
อะไรนะ
ปลามันขึ้นอะ
เอาไม่ได้
ไม่ใช่บิ่งของอาหังนี่
ตักน้ำ
น้ำวายได้เลยแล้ววะเนี่ย
นู่นหาหน้า
ตกกินหัวอย่างแรงน่ะเมื่อคืนน่ะ นอนไอ้เราก็โอ๊ยกลัวพายุมันจะพัดสังกะสีหาย พัดหลังคาหาย
ยมเลย
มันไม่รู้มันจะเสียงฝนมันตกเหมือนมันแรงมากน่ะโอ้โหแรงจริง เม็ดใหญ่ๆเลยอ่ะ ที่นอนเต็มที่ก็ไม่ไหวอีก เจ้ามันหยุดไปตอนไหนก็ไม่รู้
ยื่นไปทำงานมาแล้ว
ฮะ
อีกวัน
เออไม่เห็นดูมันไปทำงานไหมน่ะ ออกไปแล้ววะ วันนี้เขาไปถ่ายของใครวันนี้ อย่าลืมเตือนนะไอ้ พ่อชินจังเหลือตังค์ไป10 บาทซื้อน้ำแข็ง ตอนเย็นจะเก็บมาเอาฮะจ้างให้แกเรื่อยมาต้องเอาตังค์ แกข้างไม่วาน10 บาท มะม่วงมันจนจะวายอยู่เลยแต่ แมงวันยังแต่อยู่อยู่เลย แทบจะสิงไอ้ก้อยอยู่เลยนะ คนนั้นถึงจับแมงมุมมาใส่มัน แต่หลังเห็นแมงมุมมันจับใส่ขวดเลยเด้อ จับใส่ขวดแล้วมาปล่อยให้มันเลย นอนอยู่โทรศัพท์ตาบวมหมด เนี่ย อะไรก็ไม่กลัวจักอย่างเด้อ มากลัวแมงมุม ร้องจะเป็นจะตายนะเมื่อคืน นอนนิ่งเลยอ่ะนิ่ง เลยไม่กระดุกกระดิกเลย ถึงบอกว่าผ้าห่มที่พ่อห่มอยู่เนี่ยแมงมุมมันอยู่นั่นแหละ พ่อมันเอาผ้าห่มมาห่มให้มันไม่กล้าห่มเลยอ่ะ สะบัดหนีเลย
ลมพัดเลย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะที่สวยก่อนสวัสดีค่ะเออเก่งเก่งเออกินนมจีนดิเนี่ย เออแก้วลูกภาษาเว้ย เอากินนมจีนก่อน ไหนช้อนหนู
ฮะ
หนูเอาช้อนไหนช้อนก็มีเนี่ยเอาช้อนไหนช้อน
นั่งลง
จะช่องยาว
เอาช้อนยาวอ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะก่อน
จอสม
มันไม่มีดอกเอาช้อนคุณค่ะก่อน ค่ะอ่ะ มันไม่มีสอมเอานี่เด็ช้อนตักเลย เอา ฉันพยาค่ะ ตักไม่คืนอีก น้องแก้วชวนชิม ตักได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้ อ้ำ พริกเด้อ อ่ะชิมก่อนอ้ำ อ้ำ อร่อยไหมฝีมืออามิน อร่อยไหม จิดปากน่ะอร่อยไหม บอกก่อนอร่อยไหม ฮะ อร่อยไหมฮะ
หนูไล่เป๋ใหม่ด้วย
ฮะ
หนูไล่เป๋เมื่อหนูตักไว้อยู่
ใครซื้อให้
ไม่ใช่
หนูเอามาจากไหน
เอาสัวให้
เป๊ใหม่นะ เนี่ย เออตะไคร่
หนูมีเป๋ใหม่ด้วย
แล้วหนูได้เอานมมาฝากแม่ไหม
อะไร
ได้ขนมล่ะหนูไปเที่ยวไหนมา ฮะ ไหนขนมมาฝากแม่ ฮะ
หนูน่ะชอบเล่นเป๋
ฮะ
หนูชอบเล่นเป๋
แล้วหนูไปเที่ยวไหนเมื่อวาน
ขนุนเคลียร์ไข่
หนุนเขียดใคร เขียดแม่คนน่ะดื้อ
ป่นพิษเมื่อกี้ป่น
ป่อนคาง ป่อนคางน้องเลย อร่อยไหมล่ะ ไรแมงวันด้วยแมงวันเยอะ
เขาด้วย
มีเขาแต่ไม่มีเรา แจ๊บไปไหนแจ๊บน่ะ ฮะ
จะไปทำงาน
แจ๊บไปทำงาน
มันไม่กินพัก มันไม่กินพัก
ฝีมือมินอร่อยไหม แก้ว แก้วได้กินไหนแก้วได้กินพริกโอ้ยพริกเลยนะพริกในปากน้องไงน่ะ นะเออนะ
เออน่ะ
เพชร
เผ็ดมากไหมเอาน้ำเอาน้ำนะน้ำน้ำน้ำ
โอ้
อ้าวอิ่มแล้วเนี่ยอิ่มแล้วกะ สวัสดีค่ะ อิ่มยัง สวัสดีค่ะก่อน
ยัง
ยัง เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เนาะอ่ะสวัสดีค่ะ หนึ่งสองช่ำ เออน้องแก้วน่ารักแท้